ร้อยหกสิบเก้า และก็ ครบอายุ สิบเก้า ปีของโรงเรียนเทศบาลแสนสุข ซึ่งเวลานี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญร่วมกันที่โรงเรียนเทศบาลแสนสุขณใต้ถุนอาคารหนึ่งค่ะ ซึ่งขณะนี้เดี๋ยวรอลำดับพิธีการในส่วนของพิธีสงฆ์อีกสักครู่ค่ะ
ถือได้ว่าท่านมา ด้วยบุญกุศลกลับไปด้วยบุญกุศลเช่นเดียวกัน ในลำดับต่อไปนี้ น้อมนำเอาจิตอันเป็นกุศลของทุกท่านที่เดินทางมาพร้อมกันณอาคารของโรงเรียนเทศบาลแสนสุข นะครับเข้าสู่พิธีทำบุญตักบาตรนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว เป็นสิริมงคลแก่สถานศึกษาคณะผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักการภารโรงและก็นักเรียนของเรานะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเจริญรุ่งเรือง นะครับ ครับ วันนี้สิบ วันที่ห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ นะครับทุกท่านนะครับ วัน
ขอถวายความเคารพถวายความนับถือพระเถรานุเถระ ทุกๆรูป แล้วก็ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการคณพล และก็ตลอดถึงท่าน อดีตผู้อำนวยการ
ครับ ถวายพระเจตา เปลี่ยนไม่ก็ได้ทำมาหยุดเนาะ เออ คนเราโยมพูดว่าเขาว่าถวายก่อนอยู่ เพราะเราเห็นแล้วเราดีได้ขึ้นเนาะหูอยู่
ค่ะ จะเป็นโชว์เล็กๆน้อยๆจากลูกหลานนะคะเห็นความสดใสน่ารักแล้วนะคะถือว่าเป็นการต้อนรับและเป็นการกล่าวคำขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งทั้งท่านบริหารท่านแขกผู้มีเกียรติรวมถึงท่านผู้ร่วมบริจาคทุนในวันนี้ ซึ่งเป็น
โอ ฮะโอ ระเรืองรุ่งหุ่งเฮืองเมืองวารินชำราบกราบสการหลวงปู่ชา ขอพรเทวะพระเจ้าใหญ่อินสารวัดป่านานาชาติที่คุ้มครองเมือง ให้ปราดเปรื่องเรื่องลือดังไกล เมืองวารินเฮาใหญ่เนอดังไกลเนอโซแนว โบราณอีสานใต้โคตะภูเมืองเก่าบ่แม่นแค่เรื่องเล่าสิขอเว้าให้ฟังก่อน พี่น้องเอ๋ย ขอกราบลงนมัสการหลวงปู่ชา พระโพธิญาณเถระเรื่องลือ ย้อนสมัยไปไกลก็คือ ชื่อเก่าเมืองวารินบ้านน้ำคำเอื้องอ่อนอ ในปีพศสองสี่ห้าหก จึงก็เปิดตกตั้งชื่อเมืองวาริน ทุ่งนาข้าวของคนท้องถิ่น มีดินแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มาเมืองวารินไปไหว้พระขอพร โบราณเขาสอนพาลงนะโอฮะโอ ฟื้นชีวิตคืนชีวา สร้างคุณค่าของเมืองวาริน ไปอยู่ไส ให้กลับคืนถิ่น ทุ่งรวงทองเป็นดอกสะแบงเบ่งบาน แม่น้ำมูลยังคอยเจ้า กลับคืนเฮามาซอยกันเก็บดอกจาน ไปห้วยขยุงสิพาไปเบิ่งบั้งไฟล้าน ไปหนองกินเพชรคำน้ำแซ่ที่เคยผ่าน ไปสุดปลายสายสถานีรถไฟเมืองวาริน แกะสลักเทียนทอง ดังส่งออกไปไสก็ยังได้ยิน พื้นแผ่นดินทองของเมืองวาริน ช่วยกันพลิกฟื้นพื้นดินให้เมืองวารินโกอินเตอร์ ฟื้นชีวิตคืนชีวา สร้างคุณ ค่าของเมืองวาริน ไปอยู่ซ้ายได้กลับคืนถิ่น ทุ่งรวงทองเก็บดอกสะแบงเบ่งบาน แม่ละมูยังคอยเจ้า กลับคืนเฮามาช่วยกันเก็บดอกจาน ไปห้วยขยุมสิพาไปเบิ่งบั้งไฟล้าน บ้านนอกกินเพชรห้องน้ำแซ่บที่เคยผ่านไปสู่ปลายสายสถานีรถไฟเมืองวาริน แกะสลักเขียนทองดังสุหมอกไปใส่ก็ยังได้ยิน พื้นแผ่นดินทองของเมืองวารินช่วยกันพลิกฟื้นคืนดินให้เมืองวารินโกอิน เตอร์
ขอเสียงปรบมือนะคะ สวยงามน่ารักอ่อนช้อยนะคะนี่คือหนึ่งในตัวแทน ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติอีกครั้ง ซึ่งทุนแรกนี้นะคะจะ เป็นทุนของการแข่งขันกีฬานักกีฬา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ ยะโมโคราชเกมจังหวัดนครราชสีมาและเป็นหนึ่งในตัวแทนที่สามารถไปต่อในระดับประเทศที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะเด็กหญิงวิไลลักษณ์รัศมีพรหมราชนักเรียนชั้นป หกทับสองค่ะ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศแบดมินตันหญิงคู่ สิบสอง ปีและรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหญิงเดี่ยว สิบสอง ปีค่ะ ขอขอบพระคุณท่านประธาน ในโอกาสนี้นะคะ เป็นเกียรติอีกหนึ่งรางวัลค่ะ <laughs> เป็นทีมคณะจากแบดมินตันนะคะเด็กหญิงปิยธิดาบุญมาอุดเรียนชั้นป หกทับสองค่ะ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศแบดมินตันหญิงคู่ สิบสอง ปีและชนะเลิศประเภทคู่ผสม สิบสอง ปีค่ะ เป็นเกียรติสำหรับทีมแบดมินตันนะคะ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีในโอกาสนี้ เด็กชายปุณพัฒน์สิรินนท์ นักเรียนเทศบาลแสนสุขของเรานะคะนำโดยท่านทรงกรดไกรกังวานนายกเทศมนตรีตำบลแสนสุขนะคะ ตำบลแสนสุขเล็กๆของเรานะคะก็ยังมีบริษัทจากกรุงเทพมหานครนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ส่งตรงทุนมาเต็มๆนะคะทุกๆปีเลย ทีมงานบอกว่าขออีกหนึ่งเซตนะคะ ท่านสุรพัฒน์รุ่งเรือง นะคะ <laughs> ในส่วนของตัวแทนบริษัทเชฟรอนประเทศไทยจำกัดค่ะ ประกบกับอนุบาลตัวเล็กๆสดใสนะคะ แสดงว่าท่านสดใสนะคะ <laughs> มาด้วยความสดใสก็รับกับเด็กๆเลยนะคะ มีเด็กหญิงชัญรัตน์ศรีหันนะคะ เด็กหญิงสิรินัทวงมา เด็กชายธรรมนิตภารคุณ เด็กหญิงชนิสาสาวงศ์ เด็กหญิงชนนิพาสารคุณค่ะ เด็กชายวัชรยันนะคะพันสถิต เด็กหญิงพิชยธิดา